เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ผมนายพัฒนาชัย ศักวี นายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ในวันนี้ได้นำถุงยังชีพ พร้อมด้วยเงินรายละ ห้าร้อย บาทจำนวน หกสิบ ชุด เพื่อนำมามอบให้กับคนพิการทางการเห็นที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดของท่าน โดยจังหวัดของท่านเป็นจังหวัดที่ สี่สิบสอง ที่ทางสมาคมได้ ลงพื้นที่มามอบถุงยังชีพในวันนี้ ขออนุญาตมอบถุงยังชีพให้ท่านรองเพื่อนำไปช่วยเหลือคนตาบอดต่อไปครับ
ในนามของตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดพังงาครับ ก็รู้สึกขอบคุณและยินดีอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มีความเมตตาห่วงใยชาวพังงา โดยปกติแล้ว เราได้ช่วยเหลือกันเบื้องต้นแต่สิ่งที่ท่านนายกทำให้ในวันนี้มันเป็นการสะท้อนว่า นี่เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนในสังคมไทย เราไม่เคยแบ่งปันว่าใครอยู่จังหวัดไหน แต่เรามักจะคิดว่าเราทุกคนในสังคมเนี่ยเป็นพี่น้องกันและถ้าใครมีมากพอแบ่งปัน ก็มักจะแบ่งปันให้คนอื่น ซึ่งสิ่งที่ท่านนายกสมาคมได้ทำวันนี้ ผมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านนายกแทนคนพังงาด้วยครับผม